สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน ro update ประจำวันที่ 4 เดือนมีนาคมนะครับ 2021 เรามาเริ่มกันด้วยประกาศต่างๆกันก่อนเลยนะครับ เริ่มด้วยที่ Daily Login นะครับ Daily Login นี่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นของเดือนมีนาคมแล้วนะครับ ก็ของก็เดิมๆ มีเลือดเรดิก 3 ขวดนะครับ ตอนวันที่ 20 นี่ นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นของกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมการเก็บเลเวล ที่จะได้คอร์สหัวใจหรือว่าได้ใบบวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในโลเด็ก แล้วก็ อยู่ใน ช่องนี้นะครับประกาศ แต่ว่าของผมเนี่ยเหมือนมันจะบั๊กอยู่นะครับ ยังไม่ได้ เขาบอกว่าใครบางคนที่บั๊กอยู่เนี่ยก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้ที่หลังเองนะครับ ไม่ต้องตกใจไป แล้วก็ประกาศอย่างที่ 3 นะครับ ก็คือหมดคูณ EXP Server แล้วนั่นเองนะครับแหม แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคูณแบบใหม่มา เดี๋ยวรอติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยคอร์สฟ้านะครับ กิจกรรมคอร์สฟ้าเนี่ยเหลืออีก 1 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ใครจะรีบเก็บเลเวล เอาคอร์สฟ้าเอากระเป๋ากงเป๋ากรีดอะไรนี่ รีบเลยนะครับ อีกแค่ 7 วันเท่านั้น ถึงพฤหัสหน้าถึงวันพุธหน้าก็หมดกิจกรรมแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ 5 นะครับ อย่างต่อมา ก็เป็นประกาศของปั๊ม Guild War นะครับ WOE ปั๊ม WOE นั่นเอง เขาบอกว่าอาทิตย์นี้เข้าไม่ทันนะครับปั๊ม WOE แต่เขาบอกว่าจะเข้าภายใน เดือนนี้นั่นเองนะครับ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยสิ่งที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับ นั่นก็คือการรับ quest ป้ายทั้งหมดในทีเดียวได้แล้วนะครับ วันนี้ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ การรับ quest ป้ายในทีเดียวของเราเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับEden Group เข้าไปเลย ก็เขาจะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ อย่าง ตอนเมื่อก่อนเนี่ย เวลากดปุ๊บมันจะเป็นการส่งเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้มันจะไม่ส่งเลยนะครับ มันจะเป็นการให้เลือกต่างๆนะครับ ตอนนี้ เนี่ยนั่นก็คือดูคำขอต่างๆ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราจะกดรับทีละ quest ก็ได้ หรือว่า ส่งอันที่2นี้ก็คือส่งนะครับ รายงานคำขอที่เสร็จสิ้นแล้วก็คือส่ง quest นั่นเองนะครับ แล้วก็หัวข้อที่3นะครับ ก็คือรับ quest ทั้งหมดในทีเดียว สามารถเลือกได้คำขอที่สามารถดำเนินการได้นะครับ ก็คือเนี่ยสามารถรับ ทั้งหมดได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือกรับเลเวล100เลเวล110อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ลองกดอันแรกตึ๊บตับตับมา ผมยังไม่ถึง110มันก็จะรับแต่ quest เลเวล100มาให้นะครับ อ๋อนี่แหละเป็นสิ่งที่เรารอคอยเป็นอย่างมาก <laughs> ไม่ต้องมานั่งกดแบบว่าทีละ quest ทีละ quest แล้วอะ แจ่มไปเลยนะครับ เอาละครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมคูณที่ผมว่านั่นก็คือ คูณ Eden Quest Board นั่นเองนะครับ แต่ว่าการคูณเนี่ยก็จะแยกเป็นเลเวล1ถึง99 กับเลเวล100บวกนะครับ quest ป้ายของเรา ก็คือ1ถึง99เนี่ยจะคูณแบบ 100% ไปเลย แต่ว่า100ถึง140เนี่ยจะคูณแค่ 20% เท่านั้นเองเหรอ <laughs> น้อยจัง น้อยจริงๆ แต่เห็นเขาบอกว่าการคูณแบบนี้นะครับ มันจะ คูณแล้วมันจะเยอะขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะตัวคูณมันจะเยอะกว่าคูณเซิร์ฟเวอร์ครับ คูณทั้งเซิร์ฟเวอร์ ก็คือรับ มันจะ สมมุติคูณ 100% เนี่ย 100% แบบเนี้ย มันจะเยอะกว่า 100% ของคูณทางเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยครับ งงไหม <laughs> แล้วก็ quest board เนี่ยสามารถกดคูณเพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็ยิ่งคูณหนักเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็กิจกรรมการคูณนี้ก็จะถึงวันที่ 18 มีนาคมนะครับ 18 มีนาก็จะ รู้สึกว่าจะเลยกิจกรรมคอร์สฟ้าไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะ เพราะคอร์สฟ้านี่หมด 11 ใช่ไหมครับ อาทิตย์หน้าหมดแล้ว แล้วเราก็มาต่อกันต่อกับกิจกรรมต่อมาเลยนะครับ ทำไมหลายต่อจัง ตีติดปั๊บรับรางวัลนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมตีบวกนะครับ หมดเขต 18 เหมือนกัน 2 อาทิตย์ นี่นะครับ การตีนี้จะไม่ใช่การตีที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการ ตีบวกปุ๊บแล้วได้รับของรางวัลแทนนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราตีบวกได้ตามขั้นที่เขากำหนดไว้เนี่ย ก็จะได้ของรางวัลมานะครับ แล้วเด็ดๆเนี่ยเลย บวก 15 นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม คาทาลีน่าวอนบลัดครับ CVB เป็นสุดยอดหมวกที่ถ้าใครไปเล่น IRO มาเนี่ยจะติดใจหมวกใบนี้มากนะครับ แล้วก็บวก 16 นี่จะได้ CKD card ด้วยนะครับ บวก 13 นี่ก็น่าสนใจนะครับ แว่นรู 14 นี่ก็น่าสนใจ คือตั้งแต่บวก 13 ขึ้นไปเนี่ยน่าสนใจหมดเลยครับ แต่ว่า มันจะมีเงื่อนไขหน่อยนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถใช้ใบบวกได้ครับ สมมุติเราใช้ใบบวก 11 มาปุ๊บ เราจะไม่ได้รับของใบบวก 11 นะครับ แต่ว่าถ้าเราบวก 11 ปุ๊บ แล้วเราตีบวกต่อให้เป็นติดบวก 12 เนี่ย เราก็จะได้ของบวก 12 ครับ มันจะนับแค่ที่เราตีเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ 1 ID เนี่ยจะสามารถรับของรางวัลได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นชิ้นที่เราตีได้สูงสุดนะครับ ก็คืออย่างสมมุติถ้า ID แรก ID ที่ 1 เรานะครับ ตีของบวก 13 ได้ปุ๊บเราก็จะได้บวก 13 นะครับ แต่มันมีวิธีเทคนิคนะครับที่เขาบอกมา นั่นก็คือ เราสามารถเอาของชิ้นเดิมเนี่ยย้าย ID นะครับ แล้วก็ไปตีบวกต่อได้ อย่างสมมติ ID แรกเราตีติดบวก 13 ไปแล้วนะครับ เราย้ายไปอีก ID หนึ่งเอา ID ที่2เนี่ยตีให้ติดบวก 14 ID แรกเราก็จะได้ของบวก 13 ครับ ID ที่ 2 เราก็จะได้ของบวก 14 ไปครับ ของรางวัลนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถรับได้ ID ละ 1 รางวัลนะครับ เป็นรางวัลสูงสุดที่สามารถตีได้ พอเข้าใจกันใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูความสามารถของหมวก CVB กันหน่อยดีกว่านะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกับหมวกนี้มานะครับ นั่นก็คือมันจะได้รับ HP 500 หน่วย และได้รับ SP 50 หน่วย เมื่อกำจัด monster ทางกายภาพหรือเวทมนต์นะครับ เรียกได้ว่า SP 50 หน่วยเลยนะ โอ้โห ของ มังกร SP บวก 10 หน่วยนะครับ ไอ้ปากหูฟังนะครับ บวก 5 หน่วย เมื่อกำจัด monster ได้ นี่บวก 50 หน่วยนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> อมตะ SP นี่อมตะครับ เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องปั๊มอ่ะถ้าใครมีหมวกเนี้ย แล้วก็ถ้าถอดไอเทมออกนะครับ ก็จะสูญเสีย HP และ SP นะครับ ก็ช่างมันไม่เป็นไรตรงนี้ แล้วก็ถ้าเลี้ยงคู่กับสัตว์เลี้ยงนะครับ Succubus เนี่ยจะฟื้นฟู HP 500 แล้วก็ SP 20 นะครับ ทุกๆ 5 วิด้วย แล้วก็ถ้าสัตว์เลี้ยงอยู่ในระดับสนิทสนมนะครับ จะเพิ่มอีก 500 กับ 20 เอ้ยเพิ่ม HP อีก 500 กับฟื้นฟู HP อีก 20 นะครับ ทุกๆ 5 วินาที นั่นก็คือถ้าสัตว์เลี้ยงเราเลี้ยง Succubus แบบสนิทสนมเนี่ย ทุกๆ 5 วินาทีเราจะได้ HP ฟื้น HP มาเนี่ย 1,100 SP ฟื้น 20 เอ้ย 40 หน่วยนะครับ โอ้โห ทุกๆ 5 วินาที และแถมตีมอนก็ดูดได้อีก เรียกได้ว่ามีหมวกใบนี้ใบเดียวนะครับ ของดูด SP นี่ทิ้งให้หมดครับ ช่างมันใส่ใบนี้เลย แถมมีรูอีกต่างหาก ใส่ได้เลเวล 1 ทุกอาชีพ ไม่รู้จะสุดไปไหนนะครับ หมวกนี้เอาละครับ แล้วต่อมาเนี่ยเรามาอยู่กันที่ไข่ใหม่ของเราดีกว่านะครับ Aquarius Scroll รับ rare item มากมายไข่ชุ่มฉ่ำนะครับของเด็ดๆนี่ก็มีหลายอย่างกันเลยทีเดียว Aquarius Scroll เนี่ยให้ดูแบบรวมๆก่อนนะครับ เด็ดๆนี่เลยเนี่ยมี CQKD นะครับ เด็ดอยู่แล้วอันนี้ แล้วก็ Magic Booster นะครับ เป็นหูฟัง SPD เด็ดเหมือนกันเราไปดูของแต่ละอย่างเลยดีกว่า ไปเริ่มแรกด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับด้วย Seal KD ก็ลด delay 15%นะครับ เป็นความสามารถครึ่งหนึ่งของการ์ดแท้ แล้วก็แต่ถ้าบวก15ก็ได้เพิ่มอีก 5% นะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็หมวกต่อเป็นของชิ้นต่อมานะครับเป็นหมวก ส่วนหูนะครับเป็นส่วนหู middle ใส่ได้เลเวล1ทุกอาชีพนะครับเป็นการ หมวกเพิ่ม SPD นะครับ แล้วก็มีรูด้วยคือมันสุดแจ่มไปเลยอะ <laughs> มันเจ๋งกว่าหมวกซิกรันตรงที่มันเพิ่ม SPD ได้ทุกอาชีพนี่แหละครับ แล้วก็ผมเห็นคนขายแวบๆเนี่ยไม่ใช่คนขายคนรับ หมวกเนี้ย 300M นะครับแวบๆ <laughs> ตอนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆ โอ้โห ท่าทางจะออกยากนะครับ แล้วต่อมานะครับ มาอยู่ที่กระเป๋าแต่ไม่ใช่กระเป๋ากรีดนะครับเป็นกระเป๋าแกะที่คล้ายๆกระเป๋ากรีดอันเก่านะครับแต่ว่า จะเป็นความสามารถ Endure แทนนะครับ ก็อย่างตัวแท้งทั้งหลายที่อยากใช้ Endure เนี่ยใส่กระเป๋านี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาการ์ดเอ็ดกงเอ็ดก้าอะไรมาใช้ แล้วก็กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับกระเป๋าแกะแต่เป็นความสามารถแบบ teleport แทนนะครับ นี่เราก็จะมีตัวเลือกในการ teleport มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น หมวกนะครับดูเหมือนเครื่องประดับเลยแต่เป็นหมวก <laughs> เป็นหมวก Holy Rosario นะครับใส่ได้ทุกอาชีพนะครับเลเวล60ก็จะเพิ่มการฟื้นฟูของ skill heal นะครับพวก heal ต่างๆเนี่ยอย่าง heal Sanctuary แล้วก็ปายาของ Alchemist ก็เพิ่มนะครับ High Heal heal หมู่อะไรอย่างนี้เพิ่มหมด แล้วก็เมื่อใช้ร่วมกับ Pain Card นะครับ ผลการฟื้นฟูจะเพิ่มขึ้นอีก 2% นะครับก็คือเนี่ยถ้าใส่หมวกนี้กับ Pain เนี่ยจะเพิ่มฟื้นฟูขึ้น 5% นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาไล่เนี่ย 15% แต่ Pain มันลดรู้สึกจะลดไป 25 หรือเปล่า Pain ใช่ไหม เป็นหมวกนะครับส่วนไหนเนี่ยส่วนปากเหรอ ส่วนหมวกแต่ทำไมมันอยู่ที่ปากมันมาคาบอยู่ที่ปากวะเนี่ย เอ๊ะสรุปมันเป็นส่วนปากหรือส่วนหัวแต่เขาเขียนว่าประเภทเฮมนะ แสดงว่ามันต้องส่วนหัวดิส่วนบนดิ ต่อมานะครับเป็นแหวน Magical Ring นะครับมี1รูใส่ได้เลเวล20ทุกอาชีพนะครับ ก็จะเป็น แหวน ที่เพิ่มพลังของ ธาตุต่างๆนะครับ เนี่ยเพิ่ม damage ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมนะครับ 5% แล้วก็ ทุก5เลเวลของเราเนี่ยจะเพิ่ม damage Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt Earth Spike ขึ้น 1% นะครับ ก็สามารถให้สาย auto spell ต่างๆใช้ได้นะครับหรือจะใช้คู่กับดาบ3สีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นหมวกอีเดนของเราไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> เป็นหมวก Pirate Hat นะครับ <laughs> แต่รูปทรงนี่คล้ายๆหมวกอีเดนเลยนะครับ แต่ความสามารถนี่ต่างกันเยอะเลย เป็นหมวก Pirate Hat นะครับ มี1รูใส่ได้เลเวล1นะครับ ทุกอาชีพเลย ก็ความสามารถของมันนี่ก็คือลด delay 5% นะครับ แล้วก็บวก 6 เนี่ย ลดไปอีก 5% นะครับ ก็คือถ้าใส่บวกนี้บวก 6 เนี่ย ก็จะลด delay ไปเลย 10% นะครับน่าถือว่าเป็นไอเทมอีกชิ้นที่มา ลด delay นะครับ เป็นตัวเลือกในการลด delay อีกชิ้นหนึ่ง มาเรามาต่อกันต่อมาที่คอร์ส Shadow Rune Knight เลยนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมรอคอยเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ชิ้นแรกเลยเนี่ย ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าเอาไว้ใส่กับเป็น combo กับชิ้นอื่นๆนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยนั่นก็คือ Weapon นะครับ Shadow Rune Knight Weapon เพิ่ม damage ของ Sonic Wave นะครับ 20% แล้วก็ทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้นเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ ก็คือถ้าบวก 10 เนี่ยก็ Sonic Wave น่าจะแรงอยู่นะ <laughs> ใช้ได้อยู่อะบอกเลย แต่มันจะมีอนาคตมันจะมีคอร์สถุงมือที่ดีกว่านี้ครับ นั่นก็คือถุงมือ Ignition Break ที่ผมรอ <laughs> อย่างแท้จริง แต่ว่าอันนี้นี่ต่อมานี่คือ Rune Knight Shield Shadow Weapon นะครับ อันนี้นี่ก็ใส่เป็น combo set กับอื่นๆได้นะครับ ก็คือ ชิ้นนี้เนี่ย เมื่อใช้ skill Enchant Blade นะครับ เราจะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ หรือ Attack Speed เนี่ย เป็นเวลา 50 วินาที แล้วก็มันจะเพิ่มเท่ากับค่าอัปเกรดนะครับ ก็คือถ้าเราบวก 10 เนี่ย ก็จะลดไป 10%เอ้ย ก็จะเพิ่มมา 10%นะครับ ตีเร็วเพิ่มขึ้น 10%อะไรอย่างงี้ แล้วก็เมื่ออัปเกรดบวก 7 นะครับ เมื่อกด Enchant Blade เนี่ย จะได้ SPD เพิ่มขึ้นบวก 1 เป็นเวลา 50 วินะครับ แล้วก็บวก 9 เนี่ย จะได้ SPD เพิ่มอีก 1 นะครับ เมื่อกด Enchant Blade ก็คือถ้าเราบวก 9 บวก 10 เนี่ยเราจะได้กด Enchant Blade ทีหนึ่งนะครับ เราจะได้ตีเร็วขึ้น 10%แล้วก็ SPD บวก 2 เลยนะครับน่า เรียกได้ว่าเป็นการ เร่ง Attack Speed โดยไม่ต้องใส่คอร์ดฟ้าก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ทีเด็ดของมันเนี่ย เมื่อใส่รวมกับ Rune Knight Weapon Shadow นะครับ จะได้รับเอฟเฟกเพิ่มลดไอ Sonic Wave นี้ไม่เด็ดเท่าไหร่ แต่ทีเด็ดนี่อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เมื่อโจมตีทางกายภาพเนี่ย มีโอกาสติด Ignition Break Level 3 นะครับ ก็คือ Auto Spell Ignition Break นั่นเอง แล้ว Auto Spell เนี่ย เวลามันออก Auto Spell เป็น skill class 3นะครับ มันจะโหดมากเลยบอกเลย แล้วก็จะเปิดใช้ตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นี่คืออะไรวะเนี่ย หรือว่ามันจะติดตามค่าตีบวกเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่เห็นบอกเปอร์เซ็นต์อะไรตามที่กำหนดไว้คืออะไรวะ ไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับช่างมัน <laughs> แต่อย่างน้อยเนี่ย ก็คือมันออก auto spell Ignition Break ได้นะครับ ก็คือมันโหดนั่นเอง แล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Swordman แล้วก็ Knight Shadow เนี่ย ครบเซตเลยก็จะได้ All Status บวก10นะครับ Max HP SP บวกอย่างละ 5% นะครับ แล้วก็จอเกาะ กายภาพและเวทมนต์อีก 50% นะครับ ก็คือว่าแจ่มอยู่ แล้วก็จะมีเซตบิตนะครับ เซตบิต ก็คือเพิ่ม SPD นั่นเองนะครับ เป็นเซตบิตอันเก่าๆที่ เคยมีแล้วแต่เอามาใส่ใหม่นะครับ เพราะว่ามันแพง <laughs> เขาก็เลยเอามาใส่ใหม่ ให้มันราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นค้อนตีบวก Shadow นะครับ สุ่มบวกนะครับ เหมือนไข่ที่แล้วเลย แล้วก็ต่อมาเป็น Shadow Solid นะครับ Solid Shadow Earring ก็จะมี Earring กับ Weapon นะครับ 2 ชิ้น ใส่แล้วเนี่ยจะทำให้อาวุธไม่แตกนะครับ แต่ต้องอัปเกรดมากกว่าบวก15นะครับ รวมกันนะ รวมกันมากกว่าบวก15ก็คือสามารถ Rune Knight พวก Rune Knight หรืออาชีพอะไรที่จะอาวุธแตกได้เนี่ย เราสามารถใส่คอร์สนี้แทนได้ครับ อย่างเช่นเวลาเราจะไลโดเนี่ย เราใส่เปลี่ยนไปใส่คอร์ส2ชิ้นเนี้ยแป๊บหนึ่งแล้วก็ไลโดปั้งเข้าไปครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใส่คอร์สเดิมที่เราใส่เป็นหลักอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราจะสามารถใส่การ์ด เพิ่ม damage เข้าไปอีกได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ golem card นั่นเอง ก็ถือว่าแจ่มอยู่ เอาไปพลิกแพลงใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเซต Immortal นะครับ มี 2 ชิ้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะ เปลี่ยนเป็นชุดเกราะจะไม่แตกแทนนะครับ ก็คือใส่เนี่ยถ้าอัปเกรดมากกว่าบวก15นะครับ 2 ชิ้นนี้ มี Shadow Armor กับ Pendant นะครับ ใส่ 2 ชิ้นรวมกันมากกว่าบวก15 ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะ เกราะเราก็จะไม่แตกนะครับ ทำไงก็ไม่แตก แล้วต่อมาก็เป็นไททันนะครับ Titan Shadow Earring มี 2 ชิ้นเป็นส่วนเครื่องประดับนะครับ Earring กับ Pendant ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ ก็คือเป็นคอร์สเพิ่ม damage เหรออันนี้ เพิ่ม damage เมื่อโจมตีศัตรูขนาดใหญ่ทางกายภาพหรือทางเวทนะครับ 1% แล้วก็เมื่ออัปเกรดบวก7เนี่ยเพิ่มอีก 1% บวก9เพิ่มอีก 2% นะครับ แล้วก็ถ้าใส่รวมกัน 2 ชิ้น Attack บวก5 เมื่ออัปเกรดบวก15 ขึ้นไปโจมตีศัตรูขนาดใหญ่ แรงขึ้น เป็นคอร์สเอาไว้ตีตัวใหญ่นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าใส่2ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวนับก่อนว่าเรา <laughs> ตีขนาดใหญ่แรงขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ 5% ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ 5% 6 7 10 12% นะครับ ถ้าเราใส่2ชิ้นบวก15เนี่ย ก็จะได้ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น12% นะครับ ใช้ได้อยู่นะ แต่คือต้องบวก9 2ชิ้นนี่หว่าถ้าบวก9 2ชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของต่างๆนะครับ อย่างเช่น ไฟวิง Unlimited นะครับ เป็นพวกของเกลือต่างๆ Abrasive Red Booster นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นของที่ไม่น่าจะเรียกว่าเกลือได้นะ <laughs> มันก็น่าใช้เหมือนกัน นั่นก็คือเป็น กล่องที่เอาไว้ออฟ Shadow ของเรานะครับ เป็นออฟ Shadow แบบว่า ยังไงสมมุติ เราใส่ Shadow สัก Shadow หนึ่งที่ไม่ใช่ Shadow จำกัดอาชีพนะครับ อย่างเช่นพวกเซตบิทเซตคิงเบิร์ดเซตอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะสามารถเอาไปออฟได้นะครับ พวกเซตธรรมดา นี่แล้วก็ ตารางการออฟเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสามารถออฟได้ แบบ เพียบอะ <laughs> มีความสามารถเพิ่มอีกเพียบเลยนะครับ เนี่ยที่น่าสนใจก็คือเนี่ยเพิ่ม cri damage นะครับ เพิ่มตีไกลเนี่ยลดระยะเวลาไล่เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตีก็น่าสนใจนะครับ Max HP SP ASPD 1 ก็มีนะครับ โอ้โห Attack เปอร์เซ็นต์ก็มี 1-3 ก็คือออฟแต่ละออฟนี่ก็ใช้ได้นะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าใช้ได้นะครับออฟแต่ละออฟเนี่ย แล้วต่อมาก็จะเป็นลาพินบ็อกนะครับ เหมือนเดิม เอาไว้สุ่ม เอาของเก่าๆไปสุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอีดาซิลเบอร์รี่หวานอบแห้ง <laughs> สามารถฟื้นฟู SP ได้ 20% นะครับ เป็นของปั๊มนั่นเอง อันนี้ก็ผลอีดาซิลแบบดิบเหมือนกันนะ <laughs> ฟื้นฟู HP 20% นะครับ แล้วก็ scroll อะดรีนาลีน scroll นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับไข่ใหม่ ของเจ๋งๆนี่ก็เรียกได้ว่ามีเยอะเหมือนกันนะครับไข่นี้ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตในวันนี้แล้วก็มีคนอัปเกรด <laughs> บวก 12 มับหนอนล้มเหลวด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกมับหนอนเนี่ยสามารถเอามาตีบวกได้นะครับใครที่มีมับหนอนเยอะๆบวก 11 เนี่ย เอามาตีขึ้นบวก 12 13 อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบการอัปเดตแบบรวมๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผม